สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับเคล็ดไม่ลับกับ Health Design ค่ะ
เคล็ดไม่ลับกับ Health Design
วันนี้อยู่กับน้ำนะคะ แล้วก็พี่ปุ้มเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการออกกำลังกายนะคะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะพักฟื้น หลังจากที่ป่วยเป็นโควิดมา
ค่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เฉพาะสำหรับผู้ป่วยโควิดนะ
อืม
ท่านี้เนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ ท่านได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเริ่มจากท่าง่าย ๆก่อนนะคะเป็นท่าที่ออกกำลังกายในท่านั่งใช่ไหมคะพี่ปุ้ม
โอเค ใช่ค่ะก็จะเป็นท่าสำหรับแบบผู้ที่มีภาวะเหนื่อยง่ายก่อนเนาะแล้วก็
อืมค่ะ
ค่อยๆเริ่มฟื้นตัวกลับมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าบริหารที่อยู่ในท่านั่งนะ สามารถทำได้ง่ายๆ หรือว่าอาจจะในผู้สูงอายุก็สามารถทำท่าเหล่านี้ได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ในส่วนต่างๆ แล้วก็เพิ่มการเคลื่อนไหวนะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มบริหารไปพร้อมๆกันนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค นะ ให้นั่งนะคะบนเก้าอี้ที่มีความมั่นคงนะ ขยับก้นออกมานะคะ อย่าไปนั่งพิงเก้าอี้นะ ขยับก้นออกมานะคะ ให้รู้สึกว่าเรานั่งแล้วยืดหลังขึ้นตรงนะ เราเริ่มต้นจากการบริหารลำคอกันก่อนนะคะ หายใจเข้านะ ช้าๆยาวๆนะ หายใจเข้าหันหน้าไปด้านขวานะคะ หายใจออกนะคะ หันกลับมาด้านซ้าย ดีค่ะ หายใจเข้าหันไปด้านขวา หายใจออกกลับมาด้านซ้าย หายใจเข้าไปด้านขวา หายใจออกกลับมาด้านซ้าย อันนี้จะเป็นตัวอย่างท่าบริหารนะคะ แต่เวลาทำจริงให้ทุกท่านทำท่าละ 10-12 ครั้งนะคะ จำนวน 2-3 เซตนะ
อืม
อันนี้เราจะโชว์ให้ดูคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ท่าแรกก็คือหันศีรษะไปมาซ้ายและขวานะ ต่อกันด้วยการยักหัวไหล่ของเรานะคะ ให้ยักหัวไหล่ขึ้นนะ เข้าหาใบหู แล้วค่อยๆดึงหัวไหล่ลงไปหาบริเวณสะโพกของเรา ยักไหล่ขึ้น ดึงไหล่ลง 2 และยักไหล่ขึ้น หายใจเข้า หายใจออกยักไหล่ลง ขออีกรอบนึงนะ หายใจเข้ายักไหล่ขึ้น ท่าที่2ก็คือท่ายักไหล่นะคะ โอเค ต่อกันด้วยท่าที่3นะ เอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่บริเวณหัวไหล่ของเรา ถ้าใครวางไม่ถึงไม่เป็นไรนะ แตะเท่าที่เราทำได้นะคะ หายใจเข้าให้หมุนหัวไหล่ขึ้น หายใจออกเปิดหัวไหล่ไปด้านหลังนะคะ วาดวงกลม ขอ3รอบนะ แต่เวลาทำจริงเราทำ10 ถึง 12 ครั้งนะ เข้าขึ้นนะคะ หายใจออกลง ทีนี้ลองหมุนกลับทิศทางบ้าง หายใจเข้าเปิดไปด้านหลัง ม้วนขึ้นมาด้านบน ไปด้านหน้า 1 ครั้ง ขึ้น แล้วลง 2 ครั้ง หายใจเข้าลึกแล้วก็ยาว เท่าที่เราทำได้นะ อยู่กับลมหายใจแล้วก็การเคลื่อนไหว 3 รอบ ท่าที่ 3 ก็คือท่าหมุนหัวไหล่นะคะ ต่อไปท่าที่ 4 นะ เราจะเอียงตัวไปด้านข้าง ให้เราเอามือจับเก้าอี้ไว้ ยกแขนขึ้นนะคะ เริ่มที่ด้านซ้ายก่อนเลย หายใจเข้าหายใจออกเอียงตัวไปด้านข้างค่ะ ไปให้สุดนะ สะโพกยังคงกดเก้าอี้ไว้ หายใจเข้าดึงตัวกลับมา หายใจออกเอียงตัวไปค่ะ ให้รู้สึกถึงการยืดตึงนะ หายใจเข้าดึงตัวกลับมา หายใจออก ไปตามจังหวะลมหายใจของทุกท่านเลยนะคะ กลับมา สลับข้างนะ พอเราทำครบ 10 ครั้งเราก็สลับข้าง ยกแขนอีกข้างนึงขึ้นมาค่ะ เอียงตัวกดสะโพกเอาไว้ อย่าให้ก้นลอยขึ้นมานะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง ออกเอียงตัวไปค่ะ กลับมา ทำช้าๆ สัมพันธ์กับลมหายใจเข้าและออกของเรา ท่าที่ 4 ก็คือเอียงตัวด้านข้างนะ ต่อไปท่าที่ 5 ให้เราเคลื่อนไหวหลังของเรานะคะ ก็จะช่วยคลายอาการปวดเมื่อยที่บริเวณหลัง ขยับขาออกมาไป เลื่อนปลายเท้าออกมาด้านหน้านิดนึงนะ หายใจเข้าให้เรามือเราเนี่ยค่อยๆไต่ตามต้นขาไป ก้มหลังลง ดีค่ะ แล้วดึงตัวกลับมา หายใจออกก้มตัวไป ผ่อนลมหายใจออกนะคะ หายใจเข้าดึงตัวกลับมา หายใจออก ถ้าใครที่ทำท่านี้เก่งแล้วนะคะ ให้เราดึงตัวกลับมาแล้วยกแขนขึ้นก็ได้นะ ก็ challenge ไปอีกนะใช่
อ๋อ เพิ่มไปอีก step หนึ่งใช่ไหมคะ
เพิ่มไป step เพิ่มความยากขึ้นนะ เพิ่มให้มีการเคลื่อนไหวของระยางที่มันยาวขึ้น
อืม
ขออีกรอบนึงนะคะ หายใจเข้านะ
รอบหนึ่ง
ลองยกแขนขึ้น หายใจออกยกลงไป โอเค อันนี้ก็เป็นการเพิ่มความยากของท่านะคะ ต่อไปท่าที่ 6 นะคะ
ค่อยๆเชื่อ
ให้เรายกขาขึ้นมานะ
ครับ มีขาความสุขตามขา
ขยับเท้าเข้ามาให้ชิดนะคะ ยกขาขึ้นนะ เอามือจับเก้าอี้ไว้ก็ได้นะ จับเก้าอี้ให้หรือใครจะเอามือพิงไว้ที่เตียงด้านหลังก็ได้นะคะ
แบมือขึ้นมาครับผม
สำหรับคนที่นั่งอยู่บนเตียงนะ
ค่ะ
หายใจเข้ายกขาขึ้นมา
อ๋อไม่ใช่บ่านะครับเป็น
ยกขาให้ลอยจากพื้น หายใจออกวางลง สลับข้างค่ะ แล้ววางลง เหมือนเรายกขาซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ
ได้ครับ
ดีค่ะ ท่าที่ 6 เนาะ
ก็ต้องเปลี่ยนมันครับคือถ้าพี่คนเป็นมันครับต้องเซ็นเรื่องนี้ครับแล้วก็จ่ายเงินที่บริษัทโรงแรม
ต่อไปนะคะ ท่าที่ 7 นะให้เรา ยกขาขึ้นมาแล้วกระดกปลายเท้าขึ้นและลงนะคะ กระดกปลายเท้าขึ้นและลง สัก10 ครั้ง พร้อมกับหมุนปลายเท้าเป็นวงกลม
อ๋อได้ครับมีในไลน์นะครับให้มาทางไลน์ได้นะครับ ได้ครับได้
หมุนเข้าแล้วก็หมุนออก
มา
ครบแล้วสลับข้างนะคะยกขาขึ้นมากระดกปลายเท้าขึ้นลง
ประมาณ เก้าโมงครับ 9 โมง 10 โมงได้11โมงได้ครับ ได้
แล้วหมุนปลายเท้า
ได้ครับ
ทุกท่าให้ทำ 10 ถึง 12 ครั้งนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจำนวน 2-3 เซตด้วยกันนะ พอเราทำครบ 1 เซตเราอาจจะนั่งพักดูอาการดูระดับออกซิเจนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมใช่
นะ แล้วก็ค่อยทำต่อเซตที่ 2 พอครบเซต2ก็นั่งพักสักพักหนึ่ง แล้วก็เริ่มทำเซตที่ 3 ให้ครบ 3 เซตต่อ 1 ท่า
ใช่ที่สำคัญเลยคือต้องอย่าลืมที่จะดูระดับออกซิเจนของเราเองตลอดเวลาขณะที่ออกกำลังกายนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็สังเกตอาการตัวเองร่วมด้วย
ประเมินใช่ประเมินอาการอื่นๆประเมินความเหนื่อยประเมินว่าหายใจเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
ประเมินว่ามีแน่นหน้าอกไหม นะคะ
มีอาการวิงเวียนศีรษะไหม
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยบางท่าเนี่ยหลายท่านดูอ่ะอาจจะบอกว่าง่ายแต่สำหรับผู้ที่เพิ่งฟื้นจากอาการป่วยอ่ะ
ใช่
บอกเลยว่าบางทีเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะทำแล้วเหนื่อยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ไหวจริงๆเนี่ยท่าเหล่านี้เนี่ยอย่างที่พี่ปุ้มแนะนำว่าถ้าสมมติ1รอบเนี่ยแนะนำว่าทำประมาณ10ถึง
ใช่ค่ะ 12 ครั้งใช่ค่ะ
12ครั้งใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆอาจจะลองซอยเป็นย่อยกว่านั้นก็ได้นะในบางท่านนะคะ
ก็อาจจะลดเหลือสัก 3-5 ครั้ง
3-5 ครั้งแล้วก็วัดระดับออกซิเจนดูก่อนพอเก่งขึ้นก็เพิ่มให้ได้10ถึง12
ใช่ค่ะ
ครั้งแต่ถ้าเราอยากจะแข็งแรงขึ้นจริงๆเนี่ยก็ต้องทำให้ได้ประมาณ 2-3 เซต
ใช่ค่ะ
นะคะ
โอเคอันนี้ก็จะเป็นคลิป
แล้วก็
ท่าบริหารง่ายๆนะคะสำหรับผู้ที่แบบเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลแล้วมาอยู่ในช่วงพักฟื้นแรกๆนะคะ
ค่ะ ค่ะแสดงว่ายังมีแบบ advance ขึ้นมาอีกนิดหน่อยใช่ไหมคะพี่ปุ้ม
ใช่เดี๋ยวก็จะมีเพิ่มความหนักของท่าบริหารที่เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอเค
ถ้างั้นกดติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูว่าวิธีการบริหารที่อาจจะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ครั้งหน้าเจอกับพี่ปุ้มอีกรอบนึงค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ